คอมเซ็ตสเปคแบบล้นๆเลยนะคะ ตัวนี้ใช้ทำงานตัดต่อนะคะ render งานแบบลื่นๆได้เลยในงบ สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท บอกเลยค่ะว่าสเปคตัวนี้นะ CPU ให้ถึง Intel i เก้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ เค ค่ะ ตัวเมนบอร์ดนะคะจาก ASUS Z เจ็ดเก้าศูนย์ ROG Maximus Dark Hero ค่ะ ตัว RAM นะคะจาก Corsair หกสิบสี่ กิก DDR5 บัส หกพันสองร้อย การ์ดจอค่ะตัวแรงและเป็นตัวท็อปเลยนะคะจาก ASUS ROG STRIX RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ M.2 ค่ะจัดเต็มให้ถึง แปด เทราไบต์ค่ะจาก HIKSEMI และ Gigabyte นะคะ PSU จาก Thermaltake ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทโกค่ะ ชุดน้ำนะคะเป็นแบรนด์ระดับโลกเลยนะจาก ASUS ROG Ryujin สามร้อยหกสิบ ค่ะ พัดลมรอบทิศ อาร์ จี บี แน่ๆสวยๆแบบนี้จัดเต็มให้ถึง สิบสอง ตัวจาก Lian Li ค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะ คือตัวเคสค่ะที่สวยอลังการแบบนี้หายากมากๆด้วยจาก HYTE วาย เจ็ดสิบ โฟร์ เค Touch แอล ซี ดี White Black ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ atSine เขามีโปรโมชั่นนะ บอกเลยว่าจัดเต็มแบบสุดๆเลยสำหรับลูกค้าที่อยากได้คอมเซ็ตไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือสีขาวนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะราคาแบบโคตรคุ้มของแถมไม่อั้นและยังจะส่งให้ฟรีถึงบ้านอีกด้วยค่ะ คุ้มๆแบบนี้รีบมาสั่งซื้อกันเลยที่ atSine ค่ะ เพราะว่าคอมเซ็ตที่นี่สวยครบจบคุ้มทุกเรื่องแน่นอนรีบทักมานะคะ